โปรดทราบที่สถานี ชะอวดก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชะอวด เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ สี่ สี่ แปด ต้นทางจากสถานี สุไหงโกลก